เอาหยังมากิ๋นแลงกันครับวันนี้ มาครับมาครับมาครับ แก๋งหน่อใส่ปลาดุกจี่ครับ เอาหน่อมาต้มนะครับ อันนี้ผมต้มละไว้สองชั่วโมงแล้วครับนี่ ปลาจี่นะครับ อันนี้เป็นปลาดุกนะครับเนาะ เอามาย่างละไว้นี่ครับ ย่างบ่ต้องสุกแต่นะครับ เอาหมอกน้ำย่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปแกงต่ออยู่ครับ เครื่องแกงมีเกลือครับ หอมเตียม หอมแดง กะปิ ปลาห้า พริกแดงนะฮะ ผงปรุงรส ชูรส ใส่ไปตัวเนอร์ ตำเครื่องแกงขึ้นแล้วเลยครับ ถ้าหากว่าน้ำมันแห้งนะครับ เติมน้ำมาได้ให้มันสักน้อยนะครับเนาะ ให้มันท่วมหน่อนี่นะครับ พริกที่เราตำไว้เอาใส่ลงไปเลย ล้ำกับผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ แตวลงไป น้ำแกงเดือดแล้วใส่ปลาดุกจี่ครับ ปลาดุกนี่ก็จีหมอกน้ำย่อยนะครับเนาะ บ่ต้องสุกแต่นะฮะ ปลาดุกน่าจะได้ตีแล้วครับ ผมใจปาก ตัดมันนะครับเนาะ ตัดเกลืองนะฮะ เห็ดหูหนู เห็ดขอนนะครับ ใส่ลงไปเลย ไผ่มีผักอื่นๆนะครับเนาะ บวบๆบน้อยนะฮะ ผักเหมียงต่างๆครับ ได้หมดนะครับเนาะ เอามาใส่ได้เลยครับ นี่ผมมีเห็ดเนาะ แล้วก็ผักละครับ ผักละนี่สิบบาท อย่างนักสามมัดดู ใส่ผักละลงไปแล้ว หอมครับ หอมขนาดนัก หอมผักละนะครับเนาะ เฮ้ย น้ำลายไหล จิ้มรสพอสักหน่อยเหรอ อืม หอมผักละใต้ครับ ลูกโดดจีครับ พริกแดงจี พริกหนุ่มจีนะครับเนาะ โรยหน้าไปครับ ของเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ไผ่มีปลาทูเค็ม ไผ่มีอย่างต่างๆมากับเลยเนอะ ผมมีแล้วครับ มีแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยจิ้มกันเลยครับ แกงหน่อใส่ปลาดุกจี่ครับ หอมขนาดครับผม หอมผักละนะครับเนาะ สุดยอดเลยอ่ะ อืม น้ำลายไหล มาครับ มาครับ พี่น้องมาจิ้ม แกงหน่อใส่ปลาดุกจี่นะครับเนาะ ใส่ผักละด้วยครับ จำเนื้อไปเนาะ อืม หอมต่อครับ หอมผักละนะครับเนาะ สุดยอดอ่ะ อืม ผักละก็ ม้วนใส่ม้วนใส่เลยเนาะ นี่ฮะ อืม ลูกโดดครับ ลูกโดดจีนะครับเนาะ กับหอมแดงครับ ปลาดุกจี่ เห็ดขอน เห็ดหูหนูนะครับเนาะ สดไปเลยครับ เน็ตแต้ๆครับ เมนูนี้เนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Facebook และ YouTube ช่องเอาหยังมากิ๋นแลงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ